ครับก็สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวสะออนหลายมิวสิค ที่เคารพทุกท่านนะครับ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับจากบ้านหลังเล็กๆนะครับ โดยก็ อาศัย เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามมาจาก หลายๆเว็บนะครับที่เป็น เว็บที่มี ผู้คนเยอะนะครับมีสมาชิกเยอะนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะสอนวิธีการนำ YouTube นะครับซึ่งเป็นวิดีโอยอดฮิตนะครับ ที่ท่านเข้าไปค้นหาแล้วก็ เจอสิ่งที่ประทับใจนะครับในที่นี้ผมก็จะขอยกตัวอย่างเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านก็ไปที่กระทู้ที่เกี่ยวข้องผมขอยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ตรงที่ ผมตั้งเป็นมุมวิดีโอไว้นะครับ เช่นวิดีโอจาก YouTube นะครับก็คลิกเข้าไป นะครับ อยากจะตั้ง สักอย่างนะครับสักเครื่องหนึ่ง นะครับนำมาก็ คลิกเริ่มหัวข้อใหม่นะครับตรงนี้นะครับ แค่จะคลิกนะครับ ก็ ผมขอใช้คำว่าทดสอบก็แล้วกันนะครับพิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นท่านก็มา <coughs> ขออภัยครับ คลิกตรง นี้ครับทำสคริปต์ไว้ให้แล้วนะครับคลิกติ๊ก นะครับ ก็จะ cursor ตรงนี้ก็จะกระพริบ นะครับ ถ้าก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับทีนี้ก็ อาจจะขอทดสอบ นะครับไปขอทดสอบดูนะครับ เข้า ไอ อี ครั้งหนึ่งนะครับ YouTube นะครับ พิมพ์ U เฉยๆก็ขึ้นแล้วครับ ท่านก็คลิกเข้าไปผมจะยกตัวอย่างแค่นั้นนะครับ ก็ลองค้นหาคำว่าอะไรสักอย่างหนึ่งผมยกตัวอย่างตัวนี้ก็แล้วกันครับรำบายสี คลิกรำบายสีนะครับ เรื่องตัวนี้ นะครับ ได้แล้วเป็นที่น่าพอใจแล้วก็มาคลิกตรงแบ่งปันนะครับตรงนี้ คลิกขวาตรงนี้นะครับ ลากตามตรงนี้เลยคลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ส่งไปนะครับนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ บอร์ดของเรานะครับกระทู้ที่เราจะโพสต์นะครับก็มาวางลงตรงนี้เลยนะครับคลิกขวาแล้วก็วางลงไป หลังจากนั้นก็ให้ท่านลบตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ นะครับลบออกไปนะครับ ลบออกไปลบออกไปนะครับ ลืมไปนะครับก่อนอื่นนะครับคือมีข้อจำกัดตรงนี้นะครับ คือมันเป็นภาษาไทยเราก็ต้องสั่งงานด้วยภาษาไทยนะครับก็ลองทดสอบดู วิดีโอของฉันนะครับท่านจะพิมพ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับนำมาฝากเก็บมาฝากนะครับยกตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ ท่านก็ลองแสดงตัวอย่างดูนะครับมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับมาแล้ว ตอนนี้มันอยู่ตรงริมด้านซ้ายมือนะครับอยากจะให้มาอยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมครับท่านก็ ลากดำตรงนี้นะครับ แล้วก็จับตรงนี้ซะนะครับมันก็จะขึ้น center มาให้นะครับ ท่านก็ตั้งกระทู้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับมาแล้วนะครับ หวังว่าหวังว่าเพื่อนๆคงทำได้นะครับ สวัสดีครับ